ใครที่กำลังจะสอบกพหกแปด ในรอบ paper ที่จะถึงนี้ต้องดู วันนี้พี่บัสฝากให้พี่เห็นฟ้านะครับ พาทุกคนมาดูการทำข้อสอบ Part Vocab ในวิชาภาษาอังกฤษว่าจะทำยังไงถ้าเจอโจทย์แบบนี้ เป็นยังไงเดี๋ยวพี่เห็นฟ้าพาไปดูกันครับ ในโจทย์ Part Vocabulary นะครับ มันจะมีคำถามอยู่ลักษณะหนึ่งนะครับ ที่เขาถามถึงคำว่า synonym คำว่า synonym นะครับ แปลว่าคำที่มีความหมายเหมือนหรือไปในทิศทางเดียวกันครับ และโจทย์แบบนี้เนี่ยเรานะครับก็จะต้องมีความรู้เรื่องคำศัพท์สูงใช่ไหมแต่พี่เห็นฟ้าเนี่ยมีเทคนิคในการจับคู่หรือว่าเลือกคำตอบที่เหมาะสมได้แบบง่ายๆ แบบนี้เช่นเดียวกันครับ ไปดูกันดีกว่า ถ้าโจทย์นะครับเขาถามมาว่า which word is a synonym of rapid ลองดูนะครับ which word is a synonym of rapid สมมุติว่าเราไม่รู้จักคำนี้เลย แต่เขาถามว่าคำไหนนะครับที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า rapid เรานะครับใช้เทคนิคนี้ได้คือ ไปจับคู่ของตัวเลือกทั้งหมดครับ ถ้าตัวเลือกเหล่านี้เนี่ยมันมี สองถึงสาม คำเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันก็คือ เป็นความหมายเชิงบวกหรือเชิงลบเหมือนกันนะครับ เราสามารถทึกทักได้เลยว่า สาม ข้อนั้นน่ะมันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง และอีกหนึ่งข้อนะครับจะเป็นคำตอบให้เราได้ ลองมาดูกันครับ เราสามารถดูและเลือกจับคู่กลุ่มของตัวเลือกได้เลยนะคำแรกคือ slow เราเห็นได้แล้ว slow เราใส่เครื่องหมายลบไปเลยครับว่ามันเป็นเชิงลบ stop หยุดนะครับ ก็เป็นเชิงลบ wait เนี่ยก็คือเรื่องของการรอใช่ไหมเรารู้ สามคำนี้อยู่แล้ว แต่เราเห็นว่าคำว่า quick เนี่ยมันตรงข้ามกับเขาเลย ดังนั้นนะครับ มันแตกต่างออกมาและโดดเด่นออกมาเนี่ย เราก็สามารถเลือกตอบได้นะครับ ว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องว่า quick มีความหมายตรงกับคำว่า rapid และคำว่า rapid แปลว่ารวดเร็วนั่นเอง ไปกันต่อมาดูกันที่ข้อนี้ครับผมลองใช้เทคนิคเมื่อสักครู่นี้ดูเนาะเทคนิคที่พี่เห็นฟ้าบอกว่าให้จับคู่กลุ่มคำในตัวเลือกนะครับ ว่าถ้าเขาไปในทิศทางเดียวกัน เป็นความหมายเชิงลบเหมือนกันหรือเชิงบวกเหมือนกันเนี่ย มักจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง โจทย์ข้อนี้นะครับถามว่า which word is a synonym of delighted delighted แปลว่าอะไร สมมุติว่าเราไม่รู้เนาะเราไปจับกลุ่มให้กับตัวเลือกกันครับ ตัวเลือกแรก angry angry เป็นเชิงลบครับ worried worried เราก็รู้ว่ามันกังวลใช่ไหมเป็นเชิงลบ joyful คำว่า joyful เนี่ยเราน่าจะรู้จักรากศัพท์คำว่า joy นะครับ joy แปลว่าความสุขใช่ไหมดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นเชิงบวก และดูอีกคำหนึ่งคือคำว่า tired tired แปลว่าเหนื่อยใช่ไหมมันก็เป็นเชิงลบมา ดังนั้นเนี่ยเราจะจับกลุ่มนะครับว่า หนึ่ง สอง กับ สี่เนี่ยเขาเป็นเชิงลบเหมือนกัน เขาเป็นกลุ่มเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยไม่น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่เราเลือกตอบได้นะครับ ก็คือคำว่า joyful มีความหมายตรงกับ delighted ทั้งคู่นะครับ แปลว่ามีความสุขนั่นเอง มาลองใช้เทคนิคนี้กันดูอีกสักข้อนะครับ ลองดูข้อนี้นะ เขาถามว่า which word is a synonym of ancient คำว่า ancient สมมุติว่าเราไม่รู้ความหมายเขาหรือว่าเราไม่แน่ใจความหมายในตัวเลือกนะครับ เราก็ไปดูว่าเรารู้คำไหนบ้าง แล้วก็จับกลุ่มให้เขากันดีกว่า เราดูครับคำว่า modern modern นะครับ แปลว่าทันสมัยใช่ไหมมันเป็นความหมายเชิงบวกอะคำว่า old old เนี่ยมันแปลว่าเก่าแก่ อายุเยอะใช่ไหม มันน่าจะเป็นความหมายเชิงลบนะคำว่า new เนี่ย มันไปในทิศทางเดียวกับ modern เลยใช่ไหมดังนั้นเราให้เครื่องหมายบวกเขาไปครับ และคำว่า recent recent นะครับ ถ้าเราเคยเจอคำนี้เนี่ย เราจะรู้ว่ามันแปลว่าอะไรที่มันแปลว่าใหม่ๆ หรือล่าสุดนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจับกลุ่มได้ว่า modern new กับ recent เนี่ย มันไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นอีกตัวเลือกหนึ่งเนี่ย มันไม่เหมือนชาวบ้านเขา มันมีโอกาสที่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องสูงครับ ซึ่งเราก็ตอบข้อนี้ได้เลยว่า old มีความหมายตรงกับ ancient ancient แปลว่าโบราณ old ก็แปลว่าเก่าแก่โบราณได้เช่นเดียวกันครับ และสำหรับข้อนี้นะครับ พี่เห็นฟ้าขออนุญาตฝากให้กับทุกคนนะเข้ามาตอบกันหน่อยนะ ว่ามันควรจะตอบว่าอะไร ลองใช้เทคนิคที่พี่เห็นฟ้าบอกไปนะ การจับกลุ่มของตัวเลือกนะครับ ถ้าเขาเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไปในทิศทางเดียวกันน่ะ เรามักจะไม่เลือกตอบเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ตอบกันเข้ามาเยอะๆนะ เดี๋ยวพี่เห็นฟ้าเนี่ยจะมาเฉลยให้เองครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง GuruAcademy เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย.